ใต้สำนึกตัวเอง
เอาซูมไว้งั้นซูมเฉพาะกลุ่ม
สั่งซ้ำไปเรื่อยๆฉันคือฟอง
กลุ่มนี้
ครับ
อากาศ
ซูมเยอะไปครับ
ฉันคือฟองแชมพูที่ฉัน
อ่ะแล้วกด
เวลา
ถือแน่นๆ
ชอบเล่นในวัยเด็ก ฉันลอยด้วยตัวเองเพราะฉันคืออากาศ ไม่ต้องมีมนุษย์หน้าไหนยกฉันก็ลอยด้วยตัวเอง ฉันรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายไร้น้ำหนัก ไม่มีตัวตน และฉันกำลังล่องลอยไปตามกระแสลม ฉันรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนกับสภาวะที่ไร้น้ำหนัก ฉันมีความสุขเหลือเกิน และฉันกำลังลอยไปไกลแสนไกล คนที่ยืน สั่งจิตใต้สำนึก
ถ่ายวิดีโอ
ปลุกเสกตัวเองเห็นสิ่งที่จะยกต่อไปนี้ คือฟองอากาศ มันคือฟองแชมพูที่ฉันชอบเล่นในวัยเด็ก เมื่อฉันใช้ปากเป่ามันก็ลอยไปตามลมปากเต็มท้องฟ้าสวยงาม ฉันใช้นิ้วเขี่ยเบาๆก็ลอยติดนิ้วฉันเพราะมันคือฟองอากาศที่เบาไร้น้ำหนัก
อุ๊ย
เมื่อเห็นเป็นฟองอากาศชัดเจน สั่งจิตใต้สำนึกซ้ำไปเรื่อยๆและเอามือประสานและเมื่อผมนับสามให้ตะโกนสั่งจิตใต้สำนึกว่าฉันทำได้ให้ดังที่สุดสามครั้งหนึ่งสองสาม สอดนิ้วเข้าที่สี่จุดและเตรียมฟังคำสั่งเมื่อผมนับสามยกให้สุดแขน ปลุกเสกว่าเบา เบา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  หนึ่งสองสามยกสุดนิ้ว ค่อยๆวางลง ปรบมือให้ leader
ยกขึ้นนี้เหรอ
ขอให้ลูกตั้งใจทำกิจกรรม